ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเฟรินนะคะ มิสแกรนด์นครสวรรค์ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ค่ะ อ่ะ
ยังไงเฟรินสนิทสนมกับบิวตี้รู้จักกันได้ยังไงตอนไหน
ค่ะ รู้จักเพราะมีสื่อกลางค่ะ
ค่ะ
ใครเป็นสื่อกลางนะ
ใครเป็นสื่อกลางลูก
ต้องต้องเรียกยังไงอะ
เออเขาเรียกว่าเป็นกูรูนางงามแล้วกันค่ะ
เป็นเป็นแม่ละ
อ๋
เป็นแม่นางงามค่นหนึ่ง
กันใช
อ
ที่แบบทำให้หนูกับน้องรู้จักกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือเอาง่ายๆเลยว่าจะเปิดตัวจิ้นตั้งแต่ก่อนเข้ากองเลย ระหว่างมิสแกรนด์กำแพงเพชรกับมิสแกรนด์นครสวรรค์ ดีไหมดีไหมอย่างงี้ดีไหม
แล้วแต่แม่แม่จะเห็นสมควรแล้วกันค่ะ
เอ อ แล้วไปคิกคักกันตอนไหนอะไรยังไงบ้างคะอะไรเงี้ยหรือว่าไปประทับใจอะไรกันตอนไหนอะไรเงี้ย
ไม่โดยส่วนตัวคือน้องบิวตี้เป็นคนที่แบบน่ารักอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแบบรู้สึกว่าโอเคน้องน่ารักดีแล้วก็อยากจะรู้จักอยากทำความรู้จักกับน้องด้วย
ก็คือรู้จักตอนที่ว่าบิวตี้เนี่ยไปดูน้องประกวดใช่ไหมที่นครสวรรค์หรือเปล่าหรือว่า
อืม
ไม่ค่ะ
ไง
รู้จักกัน
ใน
ในไลฟ์
ในไลฟ์ค่ะ
เอา
ใช่ค่ะ
ไลฟ์ใช่
เหรอ
ใช่รู้จักกันในไลฟ์
คือช่วงที่เราไลฟ์ขายของแล้วมีเพื่อนที่แบบ
คือ
คนที่ road to ก็จะมาแบบมอยๆกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใครทักใครยังไงก่อนดีกว่า
คือแม่คืออย่างนี้แม่สื่อเขามาฝากตัวลูกเขย
ค่ะ
อ๋
อ่า
เลย
ใช่
อ
พาพี่เฟลินมาให้หนูรู้จัก
อ่
อ่
ทีนี้ก็
า
า
เลยลองได้ไลฟ์ด้วยกัน
ก็ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คือ
เอาขึ้นไลน์ด้วยกันเลย
แล้วเป็นไงขึ้นไลฟ์ด้วยกันแล้วเป็นไงบ้าง
ก็หาดี
เออก็เป็นคนชอบใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
แล้วส่วนตัวพอเจอบิวตี้ครั้งแรกยังไงบ้าง
ตอนแรกในไลฟ์คือแบบคุยกันเก่งมาก แต่พอเจอจริงก็คือแบบไม่กล้าคุย
เงียบเก็บเลย
ทำไมเงียบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เงียบ เขิน
หรือว่าต้องกลับไปในไลฟ์ต่อเพื่อให้แบบแม่แม่มาจิ้นกันอะไรอย่างงี้
เออ
ตัวจริงก็ดี
เอ
เออ
เออ เจอเจอกันกี่ครั้งนะคะ
อ
ครั้งนี้ครั้งแรก
ถ้า ครั้งแรก
เอาจริง
อ๋อ
ค่ะงานนี้
เหรอ
เหรอ แต่ว่าแล้วในไลน์ก็คือขึ้นไลฟ์
ครั้งแรกใช่ค่ะ
พี เค กัน
ไม่ พี เค ก็ไลฟ์คุยกันปกติเลยค่ะ
ไลฟ์คุยกันปกติใช่
โคจรกันครั้งแรก
อ่า
ใช่ค่ะ
นี่
ล่าสุดมีแม่ไปบน
เออ ค่ะ
ค่ะ
ไข่ต้มห้าร้อยฟอง
ที่ฉะเชิงเทรา
เพื่อให้หนูได้เป็น roommate กัน
ใช่ค่ะ
อ๋อเห
จริงปะ
ใช
รอ
ที่ก็ต้องรอลุ้นว่าต่อไป
่ ต้องรอลุ้นว่า
ว่าจะได้เป็น roommate ไหม่
ใช
ใช่ค่ะ
เอาแล้วถ้าไม่ได้เป็นอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรเพราะเราก็เจอกันทุกวันอยู่ดีในกองแต่ว่าก็ถ้าเป็นก็รอกินไข่ต้มกันได้เลยนะคะ
เออ
เดี๋ยวเอาไข่ต้มมาแบ่งค่ะ
ใช่
ค่ะอย่างนี้ต้องเรียก
อะยังไงแม่โยค่ะแม่โยอาลูกสาวมีจิ้นก่อนเข้ากองแล้วค่ะ
สำหรับ สำหรับตัวฉันเหรอ ตัวฉันก็
แม่อนุมัติไหมคะ
สะกิดละหนึ่งเห็นปะสะกิดฉันแล้วหนึ่ง
เออเออ เออ
จะให้พูดยังไงอ่ะ ก็ต้องเราก็เป็นคนรักลูกสาวไง
เออ
ค่ะ
จ้ะ
แต่ใดๆแล้วถ้ามันจะเฟรมมันก็ต้อง ถ้าลูกสาวฉันรักฉันก็ต้องพาไปเออเฟรมมันไปทั้งคู่เหมือนฉันดูแลอีกจังหวัดหนึ่งอ่ะ
เออ มาเจอลูกสาวคนหนึ่งยังไงบ้างเนี่ยคะเราดูดารามาขายหลายคน
อืม
อ่ะในเออในฐานะที่เราดูแลดารามาหลายคน น้องเขามีความเป็น ดารา
อ่า
ได้อยู่
อ่า
แต่เราอยากเห็นด้วยความเราเป็น character เราเป็นคนแรงเนาะคนฟาด
อ่าอ่าอ่า
เราก็อยากเห็นลุคฟาดไม่ใช่แค่ตัวน้อง
อืม
เราอยากเห็นทั้งสองคนฟาดฟาดฟันกันในเวลาทำงานในเวลาอยู่ในกองหรืออะไรเงี้ยน่ารักบ้างอะไรบ้างแต่เวลาออกสื่อออกงานออกอะไรเงี้ยก็ต้องมีฟาดบ้างอะไรบ้าง
อ่า อืม
ซึ่งแม่แม่เขาอยากเห็นลุคแบบนี้กัน
แล้วว่าหลังจากนี้ก็จะเห็นบิวตี้กับน้องน้องเฟริน
ค่ะ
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 ออกงานคู่กันบ่อยๆตามงานอะไรอย่างนี้
ก็ถ้ามีโอกาสได้ออกงานร่วมกันก็โอเคค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
ก็ดีค่ะ ก็จะคอยดูแลน้องแทนแม่
อืม
อย่าง
อ่
แทนแม่ให้แม่
นี้ต้องเรียกเฟรินบิวตี้หรือ
า
โย
บิวตี้เฟรินคะ
เห็นเขาบอกเฟตี้
เฟตี้
เฟ
อ่าเป็นเฟ
ค่ะ
เฟ
ตี้
ตี้
เฟ
ตี้
ต้องมีต้องมีด้อมเฟตี้แล้วนะ
ตี้
โอ
อ่า
เอ้อ
ย
คือแฟนแฟนแฟนๆเขาเรียกเฟตี้
จริงๆ
ใช
อ่าใช่ค่ะเป็นแฮ่ชแท็ก
อ๋อ
ค่ะ
แฮชแท็ก
แฮชแท็กเฟตี้
อ่าจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
ซึ่ง
เฟริน character ล่ะเป็นคนเท่ๆแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะคือตามจริงหนูเป็นคนได้หลากหลายลุคค่ะแต่ว่าถ้าเป็นลุคส่วนตัวของตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าติดห้าวนิดนึงค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่
นี่เราสัมที่แรกเลยนะคู่เนี้ย
อ่าส่วนบิวตี้ล่ะ
เออ
ค่ะ
ที่แรกคือใช่ป่ะ
เปิดที่แรกเลยนะ
แล้วจะบอกว่าไปสืบทราบประวัติน้องเขา
อืม
อะไรยังไงคะ
น้องเขาเคยมีความรักที่เป็น
แอล จี บี ที เหรอ
อ่าไม่ติดเห็นไหมเรา
อ่า
อ่า
โดยความเป็นแม่เราก็ไม่ได้ติดแต่เราอยากจะบอกว่าคือถ้าจะเฟรมันก็เราขายงานคู่ไปเลย
อ่า
อ่
จบ
เอออ่ะ
าบิวตี้ล่ะ
อ่า
บิวตี้ว่าไงบ้าง
ติดไหมคะ
แม่ไม่ติดหนูก็ไม่ติดค่ะ
เออ
ไม่ไม่ใช่แม่ไม่ติดอ่ะฉันต้องฉันต้องติดลูกแล้วตอนเนี้ยเออ
ค่ะ
เออ
จริงๆต้องบอกว่าบิวตี้เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ไม่มีความรักเพราะว่าหนูยังเด็กอยู่เนาะ
ใช่
อ่ะแล้วนี่ถือว่าเป็นไงมุมมองความรัก
หนูรู้สึกว่ามันอยู่ที่การเข้ากันได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ค่ะแต่
อ่า
อืม
ว่าณตอนนี้พี่เฟย์ก็เป็นคนน่ารัก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือจริงๆพอไลฟ์พอไลฟ์คู่กันเนาะ
แอล จี บีทีคิวไม่ติด
นี่คือจบลูก
ติดไหมลูก
พอไลฟ์ พอไลฟ์คู่กันมาสนุกถูกไหม
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วมาเจอกันครั้งแรกยังไงอ่ะ
ก็ น่ารักดีค่ะ
ทำไมบิวตี้ดูเขินกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขินมากเขินจนแบบฉันก็เขินจนแบบ
เออทำไมดูดูเขินดูเขินกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขินจนฉันรู้สึกแบบว่า ใช่ไหมวันนี้บอกแม่อย่าทำ
มันเธอจะไปหยิกน้องเขานะ
เออ <laughs> น้องน้องเฟรลีบอกแม่อย่าหยิกน้องอย่าทำน้องบอกอุ๊ยลูกคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพูดแบบลูกรักษารักงวนสงวนตัวหน่อยลูก
เออ เออ อืม
ไอคนเราจะบอกอย่างนี้
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่นอกจากที่ไลฟ์กันแล้วมีการคุยส่วนตัวไหมคะ
มีค่ะมีคุยกันส่วนตัวก็
คุยกันเรื่องก่อนเข้ากองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะคุยกันทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยังฝันดีนะ
อ๋อบอกคิดถึงเออ
อุ้ยฝันดีทุกคืนเลยเหรอ
เธอพีคเป็นคนนั้นคือบ้านอยู่ไม่ได้ห่างกันนะใน
อ๋อมาใกล้
ค่ะ
กัน
safe zone ของพระรามสอง
อ
อ๋
อื
ม
อ
่าซึ่งล่าสุดฉันก็เอ่อชวนพีดีเขามานั่งเอ่อ drink กันแบบว่า
อ๋อชวนพี่ดีไปกินข้าวกันแล
เออพีดีใช่ใช่ฉันก็จะเอ่อชวนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่จะมีเรื่องหนึ่งอยากฝากเพื่อนๆนะคะเออช่วยประกาศช่วยบอกหน่อยว่าคือตอนนี้น้องอ่ะมีละครเข้า
้วกินข้าวกันแล้ว อ๋อช่วงนี้ก็คือหลังจากที่เป็นมิสแกรนด์
มีมีมีละครเข้าขอบคุณผู้ใหญ่ท่านนั้นนะคะที่ถ้าเกิดได้ยินตรงนี้แล้วขอบคุณแต่น้องไม่ได้ปฏิเสธแต่เวลามันชนกับการเก็บตัวพอดีเป๊ะๆเลย
อ่า
ค่ะ
เนาะในเดือนกุมภาเราก็ขออนุญาตไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดน้องประกวดเสร็จเดี๋ยวได้ๆอ่ะถ้าเออมีผู้ใหญ่ที่เห็นโอกาสเนี่ยก็เออติดต่อมาได้ใหม่เลย
เลยจะได้ขายงานคู่ก็ได้ต่อไปอะไรอย่างนี้
ใช่ขายงานคู่ก็ได้แต่ไม่ใช่ไม่รับนะคะรับค่ะเพราะต้องยังยังต้อง
อ่า
ใช
ทำมาหากินเลี้ยงเพื่อนอยู่
่
อืม
ถือว่าโอเคไหมคะหลังจากที่เหมือนมีพี่สาวคนสนิทอีกคนนึงเข้ามาได้ได้ไปที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย
ปลื้มปริ่มใจค่ะพี่โบกัส
อืมค่ะ ปกติได้คุยกับใครไหมถามจริง
คือ ไม่แต่นี่ก็ยังจีบหนูไม่ติด
อ้า
ไม่ติดนะแต่หนูตอบเขาทุกวันเลย
ใช่
เอออันนี้เรียกว่าจีบเลยใช่ไหมคะ
เรียกว่า กำลังคุยคุยกันละกันค่ะ
เออ
ไม่อยากให้เรียกว่าจีบค่ะใช่เพราะว่าแบบน้องก็ยังเด็กอยู่เพราะว่า
ค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ตอนนี้ก็เดินหน้าจีบเพราะเดี๋ยวพอเข้ากองด้วยกันก็อาจจะต้องมีการช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน
ใช่ อ่าใช่ค่ะก็พร้อม support น้องคนหนึ่งค่ะ
อืม
เออ
หนูเวลาเวลาคุยหนูมองหน้าน้องไม่ต้องมองหน้าแม่ลูก
เอ
แม่แม่ไฟเขียวเอาจบ
ออันนี้เรียกว่าจับ
จริงๆแล้วการประกวดเนี่ยต้องบอกว่ามีสแกน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแบ่งเป็นภาคด้วย
ค่ะ
ซึ่งเราก็อยู่ภาคเดียวกัน
อ่าใช่ค่ะ
นะฮะพื้นที่มันก็อาจจะมีแค่สองที่หนึ่งที่อย่างเงี้ยเราก็กลายเป็นคู่แข่งกัน รู้สึกยังไงบ้างตรงนี้คะ
ใครตอบก่อน
อ่าเดี๋ยวพี่อ่าสำหรับเฟย์รู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหาในการที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับน้องอยู่แล้วค่ะ
อืม
ยังไงคืออย่างที่บอกว่าหน้างานก็ต้องวัดกันที่หน้างานว่าใครดีใครแบบว่า performance โอเคใครแบบเตะตาบอสหรือว่าคณะกรรมการคนนั้นก็ได้เข้ารอบไป
อืม
แต่หลังบ้านเราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันก็ยังคอย support กันและกันค่ะ
ค่ะบิวตี้ล่ะคะ
อืมอ่ะบิวตี้ล่ะคะ
ก็อย่างที่พี่เฟย์บอกเนาะอยู่ที่ผลงานและหน้างานไม่ว่าใครจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบหนูต่างยินดีอยู่แล้วค่ะ ใช่
อืม
อ่ะแม่โยฝากลูกสาวทั้งสองหน่อย เออถอนหายใจทำไมคะ
<sighs> เออก็ฝากด้วยละกันนะคะกับมิสแกรนด์กำแพงเพชรเออจังหวัดเลยนะคะลูกขอโทษอ๋อ
นครสวรรค์ค่ะแม่โย
นครสวรรค์ค่ะ
อ๋อกับมิสแกรนด์นครสวรรค์นะคะก็คือขอให้เป็นคู่ถ้าเกิดเออจะจิ้นกันอะไรก็ขอให้เป็นคู่ที่ฮอตนะคะแล้วก็ขอให้
อืม
famous ไปทั้งคู่ช่วยกันทำมาหากินนะคะเพราะว่าแม่ยังต้องเออมีภาระค่าใช้จ่ายเนาะ <laughs> แม่ยังมีภาระค่าใช้จ่ายเนาะก็ใดๆก็ฝากแม่แม่พี่ๆกันเธอนะคะ
อืม อืม
ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจเข้าด้อมน้องได้เลยค่ะทั้งสองนะทั้งสองเลย
อ่า
อ่ะเดี๋ยวก็ดูหลังจากนี้เนาะ
พีดีด้านนี้ทราบแล้ว พีดีด้านนครสวรรค์ล่ะ ทราบไหมคะ
อ่าคุณพ่อทราบแล้วค่ะเข้ามาแซวอยู่ค่ะว่าไปจีบลูกสาว
อ๋อ
ไม่ใช่พอลงจากรถปุ๊บเขา
ใครมา
อืม
เดินเข้ามาเลยบอกเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้บ้าบ้าบ้า
อ่า
อืม
เราว่าอ๋อเหรอเออหนูได้ข่าวอยู่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ติด
อื
อ่ะฝากด้อมทั้งสองดีกว่าให้มา
ม
อืม
เชียร์เราแน่นอน
ค่ะบิวตี้นะคะมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ก็ฝากเข้าด้อมคุณหนูคุณใจของบิวตี้ด้วยนะคะ
อ่าแล้ว
แล้วก็ด้อมสุดหล่ออะ
อ่าชื่อรักชื่อหล่อเลยเหรอ
ไม่ไม่ค่ะ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะเฟรินนะคะวีรินแก้วปุกนะคะมิสแกรนด์นครสวรรค์สองพันยี่สิบห้าค่ะด้อมชื่อด้อมว่าด้อมเต่าจะบินค่ะ
เต่าจะบินทำไมถึงเต่าจะบินคะ
อ่า
อ่าด้วย character เราเป็นคนที่แบบช้าทำอะไรช้าช้าเนี่ยเหมือนกับกำลังจีบน้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เออ
เอ
ช้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ก็เป็นเต่าที่แบบกำลังจะไปคว้าเอามง
อ
อื
อ่า
ใช่ก็เลยอยากบินไป
ม
ขอใจด้วยไหม
เอามง ได้ไหม
เออ
ได้
อืม
เออ
อุ้ยเขาจีบกันออกสื่อแบบนี้เลยเหรอคะ
โอ้ โอ้เออ
โอเคค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
อ่ะขอ อ่ะขอยืน